สวัสดีครับ สำหรับชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกคน สวัสดี FC และผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับผม คลิปที่ได้ชมอยู่นี้คือเป็นคลิป แอดมินเอานกมาฝึกนะครับผมเอาเจ้าหนองโพ กับเจ้าหลิวนะครับ ช่วงบ่ายแก่ๆนะครับผม บ่าย 3บ่าย 4นี่แหละครับ นะครับ โอ้ ทำอยู่นะครับเจ้าหนองโพ ส่วนนู้นไกลๆนู้นก็จะเป็นเจ้าหลิวนะครับนู่นเห็นแต่ไม้เศร้านะครับ เจ้าหลิวเงียบไปแล้วนะครับ แต่เจ้าหนองโพนี่ยัง นี่แหละครับ โอ้ อ่างสี่คำนะครับเมื่อกี้แล้วแต่อารมณ์เขานะครับ ช่วงเช้าเอาไปฝึก นกเราสู้ดีทำดีนะครับ แต่นกป่านี่มา เดินเล่นอยู่หน้าพะเนียดนะครับไม่ยอมเหยียบนะครับ ลุ้นสนานนะครับ ลุ้น3 ชั่วโมงนะครับจนหิวข้าวนะครับ ทำยังไงก็ไม่ยอมเหยียบทำยังไงก็ไม่ยอมเหยียบแอดมินก็เลยโอ้ยหิวข้าวก็หิวก็เลยเก็บนะครับ เก็บกลับไป บ่าย 3กว่าๆก็ออกมาใหม่นะครับมาที่ใหม่นะครับ นกไม่ค่อยมีนะครับหมายนี้ หมายบ้าน ตางสวายนะครับผม ฝึกเอาใกล้ๆนี่แหละครับ บรรยากาศ ยาม บ่ายแก่ๆนะครับ นกป่านี่ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่า จะพอได้โม้หรือเปล่านะครับหรือจะได้แต้มหรือเปล่านกใหม่นะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับสำหรับนกใหม่ รอลุ้นกันนะครับผม สู้กันนานนะครับผมพี่น้อง เข้าไปสู้กับน้องโพนะครับ สู้กันนานแล้วนะครับผม ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เงียบ นกป่านะเงียบนะครับ แต่น้องโพพอได้ยินอยู่นะครับ เป็นยังไงบ่ หรือเหยียบแล้วบ่ครับเห็นแวบๆนะครับเห็นตกตกตุกตักอยู่นะครับเมื่อกี้นี่ ซุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยว บางโพ้นไปจอบเบิ้งครับว่าเป็นจังไดครับ เห็นหนองโพคู่อยู่นะครับแต่นกปลาเงียบไปแล้วครับ หรือเหยียบแล้วก็บ่ฮู้ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นครับ บ่เห็นนกเลยครับพี่น้อง เห็นแต่หนองโพคู่หนองโพคู่อย่างหนอ บ่เห็นนกป่าโอ้ ถึกแล้วครับพี่น้อง ถึกแล้วครับถึกแล้วครับ ถึกแล้วครับ แต้มที่4ครับผม หนองโพจัดให้ครับ นาน ถึกแล้วครับแต้มที่4ครับผมของหนองโพครับ เดี๋ยวแอดมินจะเอาลงมาเด้อครับเด้อ แต้มที่4ครับพี่น้อง ครับเห็นบ่ครับ นานเห็นแต่หางนะครับ เรียบร้อยครับ หนองโพจัดให้ครับผม ครับผม หนองโพจัดให้ครับ แต้มที่4ครับผม นี่ครับพี่น้อง แต้มที่4ครับผม หนองโพจัดให้ครับแต้มที่4ครับผมพี่น้อง4 โมงกลัวๆครับ โอ้ เสียงสู่เริ่มเอาการแล้วครับผมหนองโพ เริ่มสิ สู้ดีแล้วครับเฮ็ดทุกค้อนครับมื้อเช้าก็เฮ็ดทุกค้อน บ่ายมานี่ค้อนแรกครับ ขนแตกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต เก็บนกก่อนครับเดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งบักริวครับเป็นจังไดบ่หูคือกันจานริวเห็นเงียบไปแล้วครับ หนึ่งแต้มย่ำบ่ายแก่ๆครับผม ริวเจ้าริวเงียบครับพี่น้อง เจ้าริวเงียบเฮาก็เก็บแล้วครับได้เวลาแล้วครับ นกฝึก เอาซ้ำนี่กะ ดีใจแล้วครับให้ได้เฮ็ดให้ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วครับผม เดี๋ยวแอดมินสิเอาเพิ่นลงเด้อครับบัดนี้ นกไม้ครับกระดิ่นแน่ล่ะครับ เจ้าริวบ่ทำงานครับผม เฮ็ดอยู่ครับ แต่บ่ทำงานครับผม นี่ครับผม เจ้าริวนะครับ บ่ทำงานครับเฮ็ดสูอยู่ครับ นกปลาบ่เหยียบครับพี่น้อง โอกาสหน้าคอยเอาเพิ่นมาใหม่ครับผม หาเธอเพิ่นสิหมานคือเจ้าหนองโพครับ เดี๋ยวเก็บนกก่อนครับผม เก็บมาเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม ในแต้มหนึ่งครับพี่น้อง เจ้าหนองโพจัดให้ครับ นี่แหละครับผมเจ้าหนองโพครับ ต้องเอากรงเพิ่นมาแน่ครับตัวนี้ แต้มที่4แล้วครับผมส่วนเจ้าริวบ่มานครับ ก็เริ่มค่ำแล้วบัดนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วครับผม พอหอมปากหอมคอครับเอานกมาฝึกหาเทือเป็นน้ำเพลินครับ ฝึกไปเรื่อยๆจักสิเป็นบ่เป็นก็ต้องรอดูต่อไปอีกนะครับผมนกยังใหม่ สำหรับ FC ที่ สนใจนะครับคือนกมันยังใหม่อยู่นอครับให้แอดมินได้ฝึกก่อน แต้มที่4แล้วครับผมสำหรับเจ้าหนองโพ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมแอดมินเอานกไม้มาฝึกครับ พอได้กำขาพอได้โม่น้ำเพลินอยู่ครับพี่น้อง ฝากติดตามผลงาน ฝากติดตามช่องน้ำเนเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe น้ำครับผม เมื่อยครับมื้อนี้แต่กระมวลครับ ก็พ่อสมีละครับให้กำลังใจกันน้ำเด้อครับเด้อคลิปต่อๆไปก็สิมีมาเรื่อยๆครับผม นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พอได้โมครับพอได้โม